สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน วันนี้เข้าสู่ Ep6 ก็พบกับครูแก๊กอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ ในวันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบปรนัยเพื่อประเมินผลกันนะคะ ตัวชี้วัดพ 4.1 ป 1/2 บอกอาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นกับตนเองพ 4.1 ป 1/3 ปฏิบัติตนตามคำแนะนำเมื่อมีอาการเจ็บป่วย แบบทดสอบปรนัยเพื่อประเมินผล หน้า 119 และ 120 หน้า 119 และ 120 คำสั่ง นักเรียนใช้ดินสอระบายลงในวงกลม หน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวง โดยครูจะอ่านโจทย์และคำตอบให้ฟังนะคะ แล้วให้นักเรียนทำไปพร้อมกับครูเลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 119 ค่ะ เดี๋ยวครูจะอ่านโจทย์ให้นักเรียนฟังนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจฟัง แล้วก็คิดว่าข้อไหนน่าจะถูก แล้วก็ให้ระบายลงในวงกลมในข้อนั้นนะคะ ข้อ 1 นักเรียนมีวิธีสังเกตอย่างไรว่าเพื่อนเป็นโรคไข้หวัด ข้อ 1 นักเรียนมีวิธีสังเกตอย่างไรว่าเพื่อนเป็นโรคไข้หวัด 1. อาเจียน 2. ถ่ายเหลว 3. น้ำมูกไหลตลอดเวลา นักเรียนเลือกข้อที่ถูกแล้วระบายได้เลยค่ะ ข้อ 2 การปฏิบัติตนในข้อใดเสี่ยงต่อการเป็นโรคไข้หวัด ข้อ 2 การปฏิบัติตนในข้อใดเสี่ยงต่อการเป็นโรคไข้หวัด 1. ตากฝน 2. เล่นในที่รก 3. ใช้มือสกปรกหยิบอาหารรับประทาน นักเรียนเลือกข้อที่ถูกแล้วระบายได้เลยค่ะ ข้อ 3 ข้อใดเป็นวิธีป้องกันอาการท้องเสีย ข้อ 3 ข้อใดเป็นวิธีป้องกันอาการท้องเสีย 1. พักผ่อนให้เพียงพอ 2. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 3. ล้างมือก่อนรับประทานอาหารและหลังขับถ่าย นักเรียนเลือกข้อที่ถูกแล้วระบายได้เลยค่ะ ข้อ 4 มีตุ่มแดงเม็ดเล็กๆขึ้นที่ผิวหนังและมีอาการคัน เป็นอาการเจ็บป่วยในข้อใด ข้อ 4 มีตุ่มแดงเม็ดเล็กๆขึ้นที่ผิวหนังและมีอาการคัน เป็นอาการเจ็บป่วยในข้อใด 1. ฟกช้ำ 2. ผื่นคัน 3. ตัวร้อน นักเรียนเลือกข้อที่ถูกแล้วระบายได้เลยค่ะ ข้อ 5 การกระทำในข้อใดทำให้เกิดรอยฟกช้ำ ข้อ 5 การกระทำในข้อใดทำให้เกิดรอยฟกช้ำ 1. มีดบาดนิ้ว 2. แมลงกัดต่อย 3. แขนกระแทกกับโต๊ะ นักเรียนเลือกข้อที่ถูกแล้วระบายได้เลยค่ะ ต่อไปข้อ 6 ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้าถัดไปนะคะ ข้อ 6 เมื่อมีน้ำมูกไหล ควรปฏิบัติตนตามข้อใด ข้อ 6 เมื่อมีน้ำมูกไหล ควรปฏิบัติตนตามข้อใด 1. สั่งน้ำมูกแรงๆ แล้วใช้ผ้าเช็ด 2. ใช้ผ้าเช็ดหน้าสะอาด เช็ดน้ำมูกเบาๆ 3. ใช้มือบีบจมูกแรงๆ ให้น้ำมูกไหลออกมา นักเรียนเลือกข้อที่ถูกแล้วระบายได้เลยค่ะ ข้อ 7 เมื่อเกิดรอยฟกช้ำ ควรปฏิบัติตนตามข้อใด ข้อ 7 เมื่อเกิดรอยฟกช้ำ ควรปฏิบัติตนตามข้อใด 1. ใช้พลาสเตอร์ปิดบาดแผลไว้ 2. ใช้ขี้ผึ้งนวดบริเวณฟกช้ำ 3. ใช้ถุงใส่น้ำแข็งประคบ นักเรียนเลือกข้อที่ถูกแล้วระบายได้เลยค่ะ ข้อ 8 เมื่อเกิดเหตุการณ์ตามภาพ นักเรียนควรปฏิบัติตนตามข้อใด ข้อ 8 เมื่อเกิดเหตุการณ์ตามภาพ นักเรียนควรปฏิบัติตนตามข้อใด นักเรียนสังเกตที่ภาพนะคะ ในภาพน่าจะเป็นอาการท้องเสียนะคะ นักเรียนควรปฏิบัติตนตามข้อใดนะคะ ข้อ 1 ดื่มน้ำตาลเกลือแร่ 2. รับประทานยาธาตุน้ำดำ 3. รับประทานน้ำเย็นหลายๆแก้ว นักเรียนเลือกข้อที่ถูกแล้วระบายได้เลยค่ะ ข้อ 9 การกระทำใดเป็นการปฏิบัติตนในการป้องกันการเจ็บป่วยได้อย่างเหมาะสม ข้อ 9 การกระทำใดเป็นการปฏิบัติตนในการป้องกันการเจ็บป่วยได้อย่างเหมาะสม 1. เล่นในที่ซอกมุมห้อง 2. วิ่งเล่นกลางแจ้งขณะฝนตก 3. นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ นักเรียนเลือกข้อที่ถูกแล้วระบายได้เลยค่ะ ต่อไปข้อ 10 ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 10 การปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วยอย่างถูกต้อง ส่งผลในข้อใด ข้อ 10 การปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วยอย่างถูกต้อง ส่งผลในข้อใด 1. ร่างกายทรุดโทรม 2. ร่างกายเป็นปกติเร็วขึ้น 3. อาการเจ็บป่วยรุนแรงขึ้น นักเรียนเลือกข้อที่ถูกแล้วระบายได้เลยค่ะ จากนั้นตรวจสอบความเรียบร้อยให้ถูกต้องนะคะว่านักเรียนทำครบทั้ง 10 ข้อหรือไม่นะคะ กำหนดส่งงาน ส่งภายในวันอาทิตย์ที่ 12 ธันวาคม ถ่ายรูปส่งครูหน้า 119 และ 120 ทั้งสองหน้านะคะ เขียนชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่บนหัวกระดาษก่อนถ่ายรูป ส่งในไลน์กลุ่มอัลบั้มส่งงาน วิชาสุขศึกษา EP 6 ครูเก็บคะแนน 10 คะแนน ความถูกต้อง 10 คะแนนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ อย่าลืมส่งงานให้ตรงเวลานะคะ สวัสดีค่ะ